ค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาชมรถนะคะเป็น MG S5 EV ค่ะ คันนี้สุดยอดมากๆ วิ่งไกลชาร์จไวนะคะ แล้วก็ขับสนุกด้วยนะคะ จะไม่ต้องเสียเวลาในการจอดชาร์จบ่อยๆ MG S5 EV นะคะ จะเปลี่ยนเป็น MG S5 EV Plus นะคะ นั่นก็คือรุ่น D Plus X Plus แล้วก็ V Plus ค่ะนะคะ แต่รูปลักษณ์ภายนอกของรถจะเหมือนเดิม แต่ว่าภายในจะมีการปรับเปลี่ยน เดี๋ยวพี่กันจะพามาชมนะคะว่าอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างที่สำคัญในรุ่น D Plus ถูกลงและแถมตัว Home Charger พร้อมฟรีค่าติดตั้งให้ด้วยค่ะ รุ่น V Plus นะคะ จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะคะ เป็น LFP ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบ LFP นะคะ ก็จะได้ในรุ่น V Plus รุ่นใหม่ล่าสุดของ S5 EV เรานะคะ จะอยู่ความจุแบตเตอรี่ของเขานะคะ จะอยู่ที่ 62.2 กิโลวัตต์อาวนะคะ เป็น LFP แล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็น long range ให้ แล้วก็การวิ่งไกลวิ่งไกลสูงสุด 550 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC เท่ารุ่นเดิมค่ะ วันนี้จะขออนุญาตแจ้งรายละเอียดของรุ่นใหม่ไปด้วยเลยนะคะ ว่าภายในของเรานะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมบ้างนะคะ ที่เรายกย้าย พวกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวชาร์จ wireless charge หรือว่าที่ปรับแอร์หรืออะไรเงี้ยค่ะว่ามีกี่จุดบ้างที่เราเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมบ้างนะคะเดี๋ยวพี่กันจะพามาชมค่ะว่ามีจุดไหนบ้างนะคะ
ตำแหน่งที่เปลี่ยนแปลงจุดที่ 1 ก็คือเกียร์ค่ะ มีการเปลี่ยนรูปแบบเกียร์และตำแหน่งคันเกียร์ไว้ที่พวงมาลัยแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งในรุ่นเดิมตำแหน่งนี้จะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ ตำแหน่งที่ 2 ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเป็นจอทัชสกรีน จากเดิม 12.8 นิ้ว เป็น 15.6 นิ้วค่ะ ตำแหน่งที่ 3 แอร์ค่ะ เปลี่ยนตำแหน่งเปิดปิดแอร์จากเดิมปุ่มสั่งการอยู่ใต้บริเวณหน้าจอทัชสกรีน เปลี่ยนมาอยู่บริเวณคอนโซลกลาง แบบนี้เลยค่ะ สามารถปรับแอร์โดยใช้ 2 นิ้วเพิ่มหรือลดแรงลมและความเย็นค่ะ และใช้ 3 นิ้วเพื่อเพิ่มหรือลดความดังของเสียงค่ะ เพิ่มระบบเป่าลมเย็นเบาะคู่หน้าทั้ง 2 ตำแหน่ง ไม่มี lumbar support หรือที่ดันหลังค่ะ ทั้งรุ่น X Plus และ V Plus เบาะนั่งจะมีรูระบายอากาศ ที่ปัดน้ำฝนโดยปกติรุ่นเดิมจะอยู่ฝั่งขวามือแบบนี้ค่ะ แต่รุ่นใหม่นะคะจะถูกย้ายที่ปัดน้ำฝนมาอยู่ฝั่งซ้ายรวมกับไฟเลี้ยวค่ะ เปลี่ยนตำแหน่ง Wireless Charger นะคะกับที่วางแก้ว โดยปกติรุ่นเดิมจะเป็นแบบนี้นะคะ เปลี่ยนมาเป็น ที่วางแก้วเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนตามภาพนี้เลยนะคะ เปลี่ยนตำแหน่งเบรกมือไฟฟ้ามาอยู่บริเวณด้านหน้าค่ะ ที่พักแขนและช่องเก็บของเพิ่มปุ่มเปิด
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับออปชันหรือว่าสเปคของรถ MG S5 EV นะคะว่าเป็นรถที่น่าใช้ขนาดไหนนะคะสำหรับS5 EV ของเรานะคะมีพร้อมจำหน่ายพร้อมส่งมอบทุกรุ่นนะคะสำหรับรุ่น D+ X+ แล้วก็ V+ นะคะคุณลูกค้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะมีพร้อมส่งมอบทุกสีค่ะนะคะคุณลูกค้าที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อสั่งจองได้เลยนะคะเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆแล้วก็เป็นรถที่คุ้มค่ามากๆราคาไม่แพงเลยค่ะได้รถครอบครัวแล้วก็เป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับพี่การได้เลยนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ 064-965-2422 นะคะโทรเข้ามาสอบถามกันเลยแล้วก็พี่การจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะคุณลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกโทรนะคะก็สามารถทักไลน์เข้ามานะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันไว้ก่อนได้ค่ะสำหรับวันนี้พี่การขอฝาก MG S5 EV คันนี้ไว้หน่อยนะคะเป็นรถที่น่าใช้มากๆค่ะนะคะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับ MG4 เลยนะคะเป็นรถที่น่าใช้มากๆแล้วก็สมรรถนะดียอดเยี่ยมมากค่ะนะคะสำหรับวันนี้พี่การขอฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่อง YouTube นะคะพี่การ Channel ไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆแล้วก็โปรโมชั่นดีๆตลอดทั้งปีที่พี่การจะนำมาให้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านตลอดทั้งปีเลยค่ะนะคะ